แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยเกี่ยวกับ Yamaha จี ที ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับการรีวิวสไตล์บรรยายแบ่งเป็นหัวข้อพร้อมเนื้อหาในรูปแบบย่อหน้าและความยาวไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย ตัวอักษร บทนำ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Yamaha กลับมาสร้างกระแสอีกครั้งในวงการรถจักรยานยนต์เมืองไทย ด้วยการเปิดตัวสกูตเตอร์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง Yamaha จี ที สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อจากความสำเร็จของรุ่น จี ที เดิมเพิ่มความทันสมัยเทคโนโลยีใหม่และดีไซน์โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและสายเดินทางระยะใกล้ถึงกลางมาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ดีไซน์ภายนอก Yamaha จี ที สองพันยี่สิบห้า มาในแนวทางที่ดูพรีเมียมมากขึ้น ด้วยไฟหน้าเลดแบบ Full System ที่ออกแบบใหม่ให้เพรียวบางแต่สว่างคมชัด ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในตอนกลางคืน ไฟเลี้ยวและไฟท้ายก็ถูกออกแบบให้ทันสมัย เข้ากับตัวรถอย่างลงตัวตัวถังเน้นความโค้งมนตามหลักอากาศพลศาสตร์ มีให้เลือกหลายเฉดสีเช่นสีเทาด้าน น้ำเงินเมทัลลิกและแดงเข้มแบบสปอร์ตล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วดีไซน์ใหม่ยกระดับความหรูหราและความมั่นใจในการขับขี่ ภายในและฟีเจอร์ แผงหน้าปัดของ จี ที สองพันยี่สิบห้า ถูกยกระดับด้วยหน้าจอ แอล ซี ดี แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ พร้อมระบบ Y-Connect ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน ทำให้สามารถตรวจสอบสถานะของรถนัดหมายการบำรุงรักษาและดูประวัติการใช้งานได้อย่างสะดวก ที่เก็บของใต้เบาะจุได้ประมาณ ยี่สิบห้า ลิตรใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้สบายๆ พร้อมช่องชาร์จ ยู เอส บี ในคอนโซลหน้าเพิ่มความสะดวกสำหรับคนใช้ชีวิตเร่งรีบ สมรรถนะเครื่องยนต์ Yamaha จี ที สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี สี่ จังหวะที่พัฒนามาให้ประหยัดน้ำมันและแรงในเวลาเดียวกัน ให้กำลังสูงสุดประมาณ เก้าจุดห้า แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ทำให้การเร่งแซงลื่นไหลตอบสนองทันใจระบบสตาร์ทแบบไฟฟ้าพร้อมหัวฉีดอัจฉริยะ เอฟ ไอ ทำให้สตาร์ทง่ายประหยัดเชื้อเพลิงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเหมาะกับการขับในเมืองที่ต้องเจอกับจราจรหนาแน่นเป็นประจำ ความปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย Yamaha จี ที สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบเบรกหน้าแบบดิสเบรกและเบรกหลังแบบดรัมที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองไวขึ้น มีระบบ Stop and Start System ที่ช่วยดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อรถจอดติดไฟแดง เพื่อลดการใช้เชื้อเพลิงและลดการปล่อยมลพิษ นอกจากนี้ยังมีระบบ Smart Key System หรือกุญแจรีโมทอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งาน จุดเด่นและความพิเศษ สิ่งที่ทำให้ Yamaha จี ที สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจากสกูตเตอร์ทั่วไปคือการรวมฟีเจอร์เทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอดิจิทัล การเชื่อมต่อมือถือ ระบบดับเครื่องอัตโนมัติ และ Smart Key รวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัยทำให้เหมาะทั้งวัยรุ่นและวัยทำงาน โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ที่ใช้งานในชีวิตประจำวันและให้ความรู้สึกหรูหรามากกว่าราคาที่จ่าย ราคาและรุ่นย่อย สำหรับ Yamaha จี ที สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาท โดยมีให้เลือก สอง รุ่นย่อยได้แก่รุ่นมาตรฐานและรุ่น จี ที Premium ที่เพิ่มฟีเจอร์อย่างเบาะหนังตัดสี ระบบเบรก เอ บี เอส ที่ล้อหน้าและเฉดสีพิเศษ ซึ่งราคาของรุ่นท็อปจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท โดยถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่ให้มา สรุป Yamaha จี ที สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ฟังก์ชันและประสิทธิภาพเหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว พร้อมทั้งตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการเทคโนโลยีทันสมัยในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ใหม่ที่ทั้งเท่ ประหยัดและเชื่อถือได้ Yamaha จี ที สองพันยี่สิบห้า คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากต้องการสคริปต์เพิ่มเติมสำหรับช่องของคุณ หรือปรับให้ตรงกับสไตล์ของแบรนด์ แจ้งได้เลยครับ